สำหรับลู่วิ่งไฟฟ้า Innova 959 นะครับจะเป็นรุ่นพี่ใหญ่ของลู่วิ่งไฟฟ้าที่ใช้ในบ้านนะฮะและก็เป็นลูกพี่ใหญ่ของตระกูล Innova ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น 919 939 นะครับอันนี้พี่ใหญ่สุดก็จะเป็น 959 นะครับวันนี้ผมจะมาเจาะลึกถึงคุณสมบัติและรายละเอียดของเขาต่างๆหมดเลยนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับที่ผมจะพาไปชมนะครับเป็นความกว้างความยาวของลู่วิ่งไฟฟ้ารุ่น Innova 959 นะครับความกว้างให้มาถึง 52 เซนติเมตรนะฮะยาวให้มามากสูงถึง 153 เซนติเมตรกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เล่นที่มีความสูง 170 ถึง 180 90 เซนติเมตรเนี่ยสามารถเล่นได้ไม่ติดขัดเลยกันทีเดียวครับผมรุ่น Innova 959 นะครับจะเป็นยางรองรับแรงกระแทกนะครับมีด้วยกัน 6 จุดกระจายทั่วสายพานเลยทีเดียวครับผม ในส่วนของมอเตอร์ Innova 959 นะครับ มีมาให้ 3.5 แรงม้านะครับ รองรับน้ำหนักได้ถึง 130 กิโลกรัมนะครับผม หน้าจอของรุ่น Innova 959 นะครับ จะเป็นหน้าจอ LED นะครับผม ด้านซ้ายนะฮะ จะเป็นคีย์ลัดของการปรับความชันนะครับ ซึ่งปรับได้สูงสุดถึง 20% นะฮะ ส่วนด้านขวาจะเป็นคีย์ลัดของความเร็ว ปรับได้สูงสุดถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นโปรแกรมอัตโนมัติที่ให้คุณสามารถเลือกเล่นได้ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นมาล่างสุดนะครับ ตรง MDDS จะเป็นการปล่อยสัญญาณบลูทูธเพื่อเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Zwift Run นะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ เช่นพัดลม เช่นโปรแกรมต่างๆที่ไม่ได้โชว์นะครับ แล้วก็เปิดปิดเพลงนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นช่องเสียบ USB สามารถชาร์จแบตได้นะครับ และช่องเสียบ AUX สามารถต่อฟังเพลงกับโทรศัพท์มือถือได้ครับ และพิเศษไปกว่านั้นนะครับ เรามีช่องเอาไว้สำหรับให้คุณวางแก้วน้ำได้ หรือโทรศัพท์มือถือ สามารถวางตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเป็นแท็บเล็ตวางตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ จากนั้นถัดลงมาที่คอนโซลด้านล่าง ข้างหน้าเลยนะครับ จะเป็นปุ่ม Start Stop เพื่อเริ่มและหยุดการเล่นนะครับ และด้านขวามือก็จะเป็นปุ่มปรับ speed ด้านซ้ายมือจะเป็นปรับความชันนะครับ จากนั้นตรงมือจับจะมีการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ เพียงแค่คุณจับ 2 จุดนี้ คุณก็สามารถดูอัตราการเต้นของหัวใจของคุณเองได้นะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคุณสมบัติของลู่วิ่งไฟฟ้า Innova 959 นะครับ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้วิดีโอหน้าเราจะมา present และนำเสนอรุ่นไหนนั้น ติดตามชมได้นะครับ กับช่อง YouTube เราเลยนะฮะ North Fitness Official ครับ cut ครับ เลิกกอง